ช่วงนี้มันหน้ากฐินทุกวัดหลายวัดก็ทำกฐิน วัดไหนไม่มีกฐินก็พระป่า เราก็พากันวิ่งหากฐินวิ่งหาพระป่าในแต่ละปี นะแต่ว่าบุญที่มันใหญ่กว่ากฐินพระป่า ไม่ค่อยมีใครพากันวิ่งหา บุญอะไรบ้าง ที่ใหญ่กว่ากฐินพระป่า บุญการเลิกเคารพนับถือสิ่งที่ ไม่ใช่พระรัตนตรัยเลิกนับถือ เทพเลิกนับถือพรหมเลิกนับถือ เจ้าที่เจ้าทางเลิกเลิกนับถือพญานงพญานาค หันมาเข้าถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ บุญที่เราทำเนี่ยจะมีสองอย่างนะ คือโลกิยกุศลกับ โลกุตตรกุศล กุศลอันทำ หรือว่าการเลื่อมใสศรัทธาในบุคคลที่ เข้าถึงโลกุตตระเข้าถึงความหลุดพ้น หรือเราเลื่อมใสศรัทธาหรือทำบุญกุศลกับบุคคล ที่ยังไม่เข้าถึงโลกุตตระเรียกว่ายังผู้คล้องอยู่ในโลกี พญานาคก็ยังถือว่าเป็นผู้คล้องอยู่ในโลกี ยังมีผัวมีเมียนะ เทวดาก็ยังมีนางฟ้า นะมีเทวบุตรนะยัง คล้องอยู่ในโลกีเหมือนกัน สัตว์เดรัจฉานหรือมนุษย์ คนจะมียศใหญ่อำนาจใหญ่สูง ขนาดไหนเป็นกษัตริย์พระราชาก็ยังคล้องอยู่ในโลกีนะ ทำบุญกุศลก็เหมือนกันทำบุญกับบุคคลผู้คล้องโลกีหรือบูชากับบุคคลผู้ยังคล้องอยู่กับโลกี การบูชานั้นไม่ใช่เป็นการบูชาบูชาอันเลิศนะพระเจ้าว่าไม่ใช่การบูชาอันเลิศ บูชาในสิ่งที่ควรบูชาเป็นมงคลมันสูงสุด คือบูชาในสิ่งบุคคลผู้เลิศ พระเจ้าว่า อัคคะโตเวปสันนานังอัคคังธัมมังวิชานตัง อัคคะแปลว่ายิ่งใหญ่นะอย่างเช่นว่าอัครสาวกอัคคะ บุคคลผู้ได้ฟังธรรมอย่างเลิศ อัคคังธัมมัง ธรรมอย่างเลิศ ย่อมรู้จักการเลื่อมใสศรัทธาในบุคคลผู้เลิศ อัคเคพุทเทปสันนานัง อัคเคแปลว่าอัคคะนั่นแหละอันยิ่งใหญ่ ใครศรัทธาในพระพุทธเจ้าผู้เลิศ ผู้เป็นยอดเยี่ยมในทักขิณาทานของทายกถ้าใครได้ถวายทานพระพุทธเจ้าถือว่าได้ทาน ในบุคคลผู้ทานอย่างยอดเยี่ยม อัคเคธัมเมปสันนานัง นะวิราคูปสเมสุเข ผู้ใด ศรัทธาในพระธรรมอย่างเลิศ อัคคังธัมมังวิชานตัง เป็นวิชาที่เลิศธรรมะนี่เป็นวิชาที่เลิศที่สุดไม่มีวิชาไหน เลิศเท่าธรรม ไปจบปริญญาตรีโทเอก ในต่างประเทศ ต่อให้ร้อยปริญญาก็ตาม เขาไม่พ้นทุกข์ได้เลย ละความโกรธไม่ได้เลย ละความโลภไม่ได้เลย ยังฆ่ากันได้อยู่ ยังคดโกงกันได้อยู่จบสูงขนาดนั้นเชื่อไหม เพราะนั้น จึงไม่เรียกว่าการจบศึกษาอย่างเลิศ นะ แต่จบการศึกษาของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ธรรมะของพระเจ้าเนี่ย วิราคูปัสเมสุเข เป็นเหตุให้สิ้นวิราคะ เป็นเหตุให้เกิดสุขนะคนไหนอยากประสบความสุขต้องศึกษาธรรม ต้องปฏิบัติธรรมเข้าถึงธรรมให้ได้ นะ เข้าถึง การศึกษาทางโลกบางทีมีวิชาความรู้มาเยอะ กับเอาวิชาเหล่านั้น มาคดมาโกงมาประพฤติไม่ดีได้อย่างยิ่งใหญ่ได้ด้วยนะไม่เหมือนธรรมะ อเคสังเคปสันนานัง พระสงฆ์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้ปฏิบัติตามธรรมแล้วประพฤติตน เป็นผู้ประเสริฐในโลก นะ เป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของชาวโลกชาวโลกได้ทำบุญ กับบุคคลผู้ฝึกตน อันนี้พระเจ้าตัดถึงผู้ฝึกตนนะ ไม่ใช่ว่าโกนหัวเข้ามาแล้วกิเลสมันจะโกนไปด้วยห่มผ้าเหลืองแล้วไม่ใช่ว่าจะบริสุทธิ์ได้เลยไม่ใช่ ต้องฝึกอีก ต้องกระทำตนให้บริสุทธิ์ขึ้นมาอีก นะ เพราะฉะนั้นความบริสุทธิ์ ไม่ได้อยู่ที่การห่มผ้าไม่ได้อยู่ที่การโกนศีรษะ อยู่ที่การฝึกธรรม ธรรมะจะประเสริฐได้ต้องบุคคลนั้นต้องเอาไปฝึก เมื่อฝึกได้แล้วจึงเรียกว่าสังเค หรือว่าสังโฆ คำว่าสังโฆ ที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ คือคนประเภทไหน จัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา คือบุคคลสี่คู่แปดจำพวก คู่ที่หนึ่งคือโสดาปฏิมรรค กับโสดาปฏิผล คู่ที่สองคือสกทาคามิมรรคกับสกทาคามีผล คู่ที่สามคืออนาคามิมรรคกับอนาคามีผล คู่ที่สี่คืออรหันตมรรคกับอรหันตผล นี่คืออัคเคสังเคปสันนานัง ทักขิเนเยอนุตตเร ใครได้ทักษิณาทานแล้วย่อมมีคุณอันใหญ่หลวงแก่บุคคลผู้นั้น พระเจ้าว่าครั้นมีศรัทธาเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศสามประการนี้เนี่ยแสดงว่าเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศสามประการ เมื่อ บุคคลให้ทานกับบุคคลผู้เลิศชนิดนี้แล้ว เมื่อไปเกิดเป็นมนุษย์ หรือเทวดาก็ตาม ย่อมได้ประสบแต่สิ่งที่เลิศในภพที่เกิด พระเถระรูปหนึ่งเห็นไหม เพิ่นเห็น เพิ่นออกไปบวชเป็นฤาษี เพราะมีความรู้สึกว่า โลกนี้มีแต่การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นซึ่งกันและกัน แม้แต่ครอบครัวเดียวกันตระกูลเดียวกันก็แย่งกันทะเลาะกัน มีทรัพย์สมบัติก็ทะเลาะกันพ่อแม่ตายก็ทะเลาะกัน ไม่มีความเอื้อเฟื้อถ้ามันไม่มีธรรมนะ เห็นไหม ญาติพี่น้องยิงกันฆ่ากัน ก็เพราะอะไร เพราะมันไม่มีธรรมในใจไม่มีธรรมไม่ได้ฝึกธรรม เพราะนั้นธรรมะจึงพาให้เกิดความสุขได้สุขสงบทั้งในครอบครัวในตระกูล ในสังคมนี้ถ้าไม่มีธรรม สังคมนั้นก็เดือดร้อน นั่นครอบครัวไม่มีธรรมครอบครัวก็เดือดร้อนเพราะนั้นธรรมจึงเป็นของสงบเย็นนะ นั่น เลยออกไปบวชเป็นฤาษี เป็นฤาษีก็กินหัวเผือกหัวมันขุดเง่าบัวกิน หาใบมงใบไม้ผลหมากรากไม้กินตามป่า มีวันหนึ่ง ได้เจอพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแต่ว่าท่านไม่รู้ว่ามีมีพระเจ้าอุบัติขึ้นเพราะอยู่ในป่าเนาะ นะ พระเจ้าเลยเสด็จเหาะไปกลางนภาอากาศ ลอยไปกลางนภาอากาศประดุจเหมือนหงส์ เพิ่นเองก็ลงไปในสระบัวกำลังหาบัวขึ้นไปกินอยู่ เห็นพระเจ้าเสด็จผ่านพระเจ้าก็เลยนิ่งอยู่กลางนภาอากาศ เปล่งรัศมีแสงสว่างออกในร่างกาย เลยเห็นว่าเอ๊ะใครหนอนี่ ใครหนอ ในตำราของเรานี่ นะน่าจะเป็นพระพุทธเจ้าหรือไม่ก็เป็นเทวดา ถ้าเป็นพระเจ้าข้าพเจ้าขอบูชาด้วยดอกบัว ก็เลยเอาดอกบัวนี่เด็ดเด็ดเด็ดเป็นก้านก้านก้าน เลยขอนิมนต์พระสัมมาถ้าเป็นพระพุทธเจ้าขอนิมนต์ท่านลงมา เพื่อโปรดข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอบูชาท่าน ท่านก็เหาะลอยลงมา จากนั้นมาเพิ่นก็ เตรียมอาสนะ ที่นั่งของเพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็นั่งแคร่อยู่ก็เลยไปจัดที่นั่งใหม่ แล้วนิมนต์พระพุทธเจ้านั่งพระพุทธเจ้าก็นั่งไม่ได้พูดอะไรนะ ไม่ได้แสดงธรรมอะไรให้ฟังเลยตอนนั้น แล้วก็เอาดอกบัว บูชาเลย เอาดอกบัวบูชาแล้วกราบ บอกว่าถ้าถ้าพระองค์เป็นพระพุทธเจ้า การบูชาด้วยการบูชาอย่างยอดเยี่ยมของข้าพเจ้าเพราะไม่มีดอกไม้ชนิดอื่นมีแต่ดอกบัวมาบูชา ด้วยอานิสงส์แห่งการบูชานี้ ขอให้ข้าพเจ้า ได้รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมของพระองค์ที่ได้รู้แล้ว พระพุทธเจ้าเลยพูดว่า การบริกรรม เนี่ยพระเจ้าว่าการบริกรรมหรือว่าการเปล่งวาจาถึงสิ่งใดก็ตาม ไม่เสมอด้วยการเปล่งวาจาถึงเราพระพุทธเจ้า เพราะนั้นเธอจงมีพุทโธพุทโธอยู่ในใจเสมอเถิด ว่าแล้วพระเจ้าก็เหาะขึ้นกลางหน้าผาอากาศไม่เอาดอกบัวไปด้วยหรอก วางดอกบัวไว้ ตรงนั้นแหละเหาะไปกลางหน้าผาอากาศแล้วก็หายไปเลย ฤาษีตนนี้เพิ่นก็เลย ชีวิตของเพิ่นอยู่ดำเนินชีวิต ระลึกถึงแต่พระพุทธเจ้า ศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้ามีแต่พุทโธพุทโธอยู่นั่นแหละ นะเพราะว่าท่านไม่ได้สอนธรรมะแก่ฤาษีเพราะฉะนั้นฤาษีเลยไม่ได้ฟังธรรม แต่ว่าธรรมที่เพิ่นสอนก็มีเพียงแค่สั้นๆนี่แหละ การระลึกอะไรเสมอกับระลึกถึงพระพุทธเจ้าไม่มี นี่ เพิ่นว่าโดยอานิสงส์การระลึกถึงพระพุทธเจ้า นะไม่ได้ระลึกถึงพญานาคนะไม่ได้ระลึกถึงพระพรหมพระอินทร์ไม่ได้ระลึกถึงเวสสุวรรณหรอกระลึกถึงพระพุทธเจ้า ตายจากชาตินั้นไปเกิดที่ดาวดึงส์สวรรค์นะไปเกิดที่สวรรค์ เวียนว่ายตายเกิดเก้าสิบเอ็ดกัปนะกัปเก้าสิบเอ็ดจนมาถึงกัปนี้ไม่เคยตกนรกเลยเพิ่นว่าไม่เคยตกนรกเลย เกิดในภพสองภพก็คือเทวดากับมนุษย์สลับขึ้นสลับลงอยู่อย่างนั้น นะจนมาชาติปัจจุบัน ก็ได้บวชในพุทธศาสนาเกิดในตระกูลพราหมณ์เป็นเศรษฐีด้วย นะบวชในพุทธศาสนาแล้วก็บรรลุธรรม นี่ก็เรียกว่าการบูชาในสิ่งที่ควรบูชา การบูชาในสิ่งที่เลิศย่อมประสบแต่สิ่งที่เลิศในภพที่เกิด นะผลสุดท้ายก็ได้เข้าถึงธรรมะด้วยนี่ เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะให้ยิ่งกว่านั้นยิ่งกว่าการบูชานั้น จงเข้ามาประพฤติธรรม ประพฤติธรรม จะดับจิตตัวเองให้มันดับเย็น ความโกรธที่มีเกิดในจิตความโลภที่เกิดในจิตพระเจ้าเรียกว่าเป็นภัยเป็นสิ่งที่ไม่ดี ถ้าความโกรธมันดีชาวโลกพากันโกรธกันมันก็ดีสิ พระเจ้าจึงสอนให้ดับความโกรธอย่าไปโกรธ หาทำให้มันเบาลงให้มันสงบลงถ้ามันเกิด อย่าไปแสดงออกเพราะมันเป็นของแสลงพระเจ้าเป็นของแสลงเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะไปฝึก พยายามฝึกบ้างนะฝึกตัวเอง หัดพูดให้น้อยลง หัดอยู่กับความสงบให้มากขึ้นเมื่อโกรธเกิดขึ้นหัดดับตัวเอง ฆ่าสิ่งใดแล้ว นอนหลับเป็นสุข พระเจ้าว่าฆ่าความโกรธนะ ไม่ใช่ฆ่าศัตรูนะศัตรูตายแล้วก็นอนหลับเป็นสุขไม่ใช่นะ ศัตรูยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือความโกรธของตัวเองถ้าใครชำระได้ใครกำหนด ดับมันได้ ผู้นั้นชื่อว่าชนะ ในชัยชนะอย่างสูงสุดชนะความโกรธตัวเองแหละชนะอย่างสูงสุด ชนะผู้อื่นเป็นร้อยในกองทัพชนะผู้อื่นเป็นร้อย เสมอด้วยการชนะตนไม่ได้พระเจ้า บุคคลดับตัวเองชนะตนได้แล้ว เมื่อไปเกิดไปเกิดสุคติด้วย ชนะผู้อื่นไปทำร้ายผู้อื่นจนตายจะชนะเย่เย่ ไปทุกขติด้วยติดคุกติดตารางด้วยได้ถูกติเตียนด้วยเพราะนั้นเสมอด้วยการชนะตนไม่ได้หรอก เห็นไหมพุทธเจ้าเพิ่น สอนให้ฝึกชนะตน เราเองก็ฝึกตัวเองให้ชนะตนนะ ยิ่งคนอายุมาก อย่าว่าแต่มากเลยทุกคนในนี้เนี่ยไม่แน่นะไม่ว่าแต่เป็นผู้ใหญ่เป็นเด็กเป็นคนชรา เหมือนผลไม้เนี่ยเห็นไหม เราเห็นมะม่วงไหม มะม่วงเวลามันออกดอกมันหล่นตั้งแต่เป็นดอกก็มีใช่ไหม ออกมาลูกน้อยๆยังหล่นก็มี นะบางไม่ใช่ว่าเออมันต้องสุกเต็มที่ซะก่อนถึงหล่นไม่ใช่นะ ไม่ใช่คนแก่เท่านั้นที่จะตายนะ เด็กก็ตายก็มี เข้าใจไหม ใบอ่อนของต้นไม้ยอดอ่อนนะไม่ใช่ว่ามันเฉพาะใบแก่เท่านั้นหล่นนะ ใบอ่อนก็หล่นได้ไปสังเกตดูดิใบไม้ยอดอ่อนดูก็จะหล่นได้ใช่ไหม เพราะนั้น คนน่ะไม่ใช่ว่าจะตายเฉพาะ อายุคนแก่แล้วตายนะ เราไม่รู้ว่าจะตายวันไหนรู้แต่วันเกิดมาฉลองวันเกิดเยอะๆแต่วันตายเนี่ยใครจะรู้บ้าง เมื่อไม่รู้วันตายพระเจ้า จะตายวันไหนก็ไม่รู้พึงทำความดีเสียแต่วันนี้ ใครจะเลยใครเลยจะรู้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้ ตื่นเช้าขึ้นมาอย่าเข้าใจว่าต้องป่วยซะก่อนจึงตายนะ นอนอยู่ดีๆไม่ต้องทำอะไรหรอกตื่นเช้ามาได้ยินว่าแข็งแล้วอยู่ในห้องนอน ใช่ไหม เดินออกไปข้างนอกไม่นาน เพ้อเผลอกระสุนปริศนาไม่รู้มาจากไหนเจาะหัวเข้าไปตายแล้ว เพ้อเผลอขี่ไปเนี่ยไปข้างนอกเนี่ยรถชนเปี้ยงไม่รู้ว่า เราได้สั่งสมกรรมชนิดไหนมาไว้มาก เราเคยทำสัตว์ตายโหงมาไว้มากไม่แน่นะ มันก็จะส่งผลให้เราเกิดตายโหงอย่างกระทันหันเราไม่รู้เรื่อง เพราะนั้นกุศลทำความดีไว้ บูชาพระรัตนตรัยก่อนออกจากบ้าน ก่อนจะเดินทาง เปล่งวาจาถึงสรณคม แม้เราไม่ได้ทำบุญพระเจ้าคนทำบุญไว้มากไม่เสมอด้วยการเข้าถึงสรณะอันประเสริฐสูงสุดคือการถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ เปล่งวาจาเสมอว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สรณะอื่นที่ยิ่งใหญ่ที่เสมอ เสมอด้วยพระพุทธเจ้าเป็นสรณะเสมอด้วยพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ ไม่มีข้าพเจ้าขอเอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ เปล่งวาจาครั้งที่สองเลยทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอยืนยันเป็นวาระที่สองว่าเอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ว่าสามครั้งเลยตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอเอาพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งในวาระที่สาม พวกเราชาวพุทธเปล่งวาจาถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เสมออย่างนี้ทุกวันไหม พากันเปล่งกันไหม คนอิสลามเขาร้องหาพระเจ้าเขาวันละห้ารอบ แต่เราบอกว่าเราเป็นชาวพุทธร้องวันละรอบยังไม่ได้เลย ใช่ไหมส่วนใหญ่เนี่ย นั่น เพราะฉะนั้นเราถึงว่าเป็นผู้ได้สิ่งที่ประเสริฐนะ ได้ในสิ่งที่เทวดาอยากได้ เขาจะบอก นั่น เห็นพระพุทธเจ้าเพิ่นบอก เวลาเทวดาจะใกล้สิ้นอายุ เพิ่นจะเข้าไปปลอบประโลมซึ่งกันและกันแต่เทวดาก็ตายนะ เทวดาชั้นจาตุมหาราชิกามีอายุห้าร้อยปีทิพย์ พอครบอายุห้าร้อยปีทิพย์มันก็ตาย เทวดาชั้นดาวดึงส์อายุยืนกว่านั้น หนึ่งพัน ปีทิพย์ แต่ปีทิพย์นี่ ถ้าเอาวันมาคำนวณในเมืองมนุษย์นี่อย่างเช่นว่าอายุดาวดึงส์นี่ หนึ่งพัน ปี คำนวณในเมืองมนุษย์นี่เทียบหนึ่งร้อยปีของมนุษย์ จะเป็นวันหนึ่ง พอครบอายุพันปีทิพย์เขาก็สิ้นอายุเหมือนกัน แล้วแต่คนทำบุญมาก คนทำบุญน้อยคนทำบุญมากกว่านั้นก็ไปเกิดที่ยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมานรดีปรนิมิตวสวัตตี เห็นไหมอายุก็ยืนขึ้นเพราะบุญมากขึ้น เหมือนคนหาเงินได้นะหาเงินได้เงินได้มากก็ใช้งานนี้ใช้เงินได้นาน ใช่ไหมหาเงินได้น้อยก็ใช้ได้น้อย คนทำบุญได้มากก็มันก็เกิดอายุยืน แต่เมื่อถึงคราวจะตายเขาจะปลอบโยนกัน ท่านเอ้ย ขอให้ท่านไปเกิดในที่สุคตินะ เมื่อท่านตายไปแล้วท่านสิ้นอายุขัยแล้วขอให้ไปเกิดในสุคติ นะ เมื่อไปเกิดในที่สุคติแล้ว ขอได้ท่านพบ ลาภอันประเสริฐ เมื่อพบลาภอันประเสริฐแล้วขอจงรักษาลาภอันประเสริฐนั้นไว้ให้ได้ อย่าให้ลาภอันประเสริฐนั้นหลุดลอยจากมือไป พระภิกษุก็ถามว่าเอ๊ะ มนุษย์ทั้งหลาย เมื่อทำบุญจากโลกนี้ปรารถนาไปเกิดสุคติโลกสวรรค์ เมื่อสวรรค์หมดอายุไขเนื่องการเวลามาถึงสิ้นอายุไข เขาเหล่านั้นก็ปลอบประโลมกันว่าขอให้เทวดาที่ตายไปไปเกิดสุคติ สุคติของเทวดาคืออะไร เทวดาอยากเกิดเป็นอะไรเรียกว่าไปเกิดสุคติ พระเจ้าว่าภิกษุทั้งหลาย การได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละ ชื่อว่าเป็นสุคติของเทวดา เพราะว่าเกิดเป็นมนุษย์แล้วสามารถสั่งสมกองบุญกองกุศลแล้วไปเกิดเป็นเทวดาขึ้นใหม่ได้ ไปเกิดไม่เป็นสัตว์เดรัจฉานไม่เรียกว่าสุคติแล้วมันทำบุญไม่ได้ ใช่ไหม เอาแล้วอะไรชื่อว่าเป็นการพบลาภอันประเสริฐ เมื่อไร ที่เทวดาสิ้นอายุไขในการใดที่มีศาสนาอุบัติขึ้นพระพุทธศาสนายังทรงอยู่ นั่นแหละชื่อว่าได้พบลาภอันประเสริฐ ลาภอันประเสริฐชื่อว่าการมีพุทธศาสนาคงอยู่การมีพุทธศาสนาอุบัติ ถ้าเขาเกิดในยุคที่ไม่มีศาสนาพุทธ คำสอน การเชื่อบาปบุญคุณโทษมันไม่มี นั่นแหละเมื่อได้เกิดคือ ยุคในที่มีพุทธศาสนาอุบัติชื่อว่าได้เกิดได้พบลาภอันประเสริฐ เมื่อได้เกิดพบลาภประเสริฐแล้ว การได้เป็นบุคคลเข้าถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ แล้วไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ นั่นแหละเขาเรียกว่ารักษาลาภอันประเสริฐไว้ได้ พวกเรานี่ นับถือพุทธศาสนานี่ เปล่งวาจาถึงพระรัตนตรัยทุกวันนี่ชื่อว่าเป็นผู้เข้าถึงและรักษาลาภอันประเสริฐไว้กับตัวเองได้ แต่เขามาบอกเอ้ยพญานาคตรงนั้นเด้อเนี่ยรูปปั้นตรงนั้นเขาไหว้ก็ถูกหวยสิบล้านเนี่ย ไปไหว้แม่ ไปไหว้กับเขา แต่ถ้าเราพิจารณาให้ดีๆ คนที่มาไหว้ตรงนั้นเนี่ยถูกสิบล้านมีคนไหว้กี่คน บอกวันหนึ่งนับไม่ได้ อ้าวเมื่อนับไม่ได้แสดงว่า คนนับไม่ได้ทำไมไม่ถูกหวยทั้งหมด ถ้ามันถ้ามันมีอานุภาพจริงศักดิ์สิทธิ์จริงมันถูกทั้งหมดเลย ในนั้นมีแผงลอตเตอรี่และคนไปก็ซื้อทุกคนทำไมไม่ถูกทุกคนล่ะ แสดงว่ามันไม่ใช่อานุภาพตรงนั้นจริง ไม่ได้เกิดเพราะเหตุนั้นจริงใช่ไหมเราต้องใช้ดุลพินิจเนี่ย อ้าวถ้าตรงนั้นมีอานุภาพจริง คนไปไหว้ต้องถูกหวยหมดเลย คนอื่นไม่ถูก แสดงมันมาถูกแค่คนเดียวอ่ะ บางทีบางครั้งไปไหว้ทั้งหมด เห็นไหมเนี่ย เมื่อก่อนเขาไปไหว้ที่ไหน อันนี้คำชะโนดเดี๋ยวนี้คำชะโนดหายไปแล้วไปไหนก็ไม่ถูกสักที เนี่ย ถ้ามันมีอานุภาพจริง คนที่ไปคำชะโนดต้องรวยกันหมดดิใช่ไหม เนี่ย เอาเศรษฐีต่างๆไม่ได้ไปไหว้คำชะโนดเขาก็เป็นเศรษฐีได้ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าไม่มีความหมั่น ไม่มีความฉลาดและไม่มีบุญสามประการนี้ ยังไงก็ไม่รวย ต้องมีบุญมีความหมั่นมีความฉลาด นะเข้าใจบอก บางคนนี่มันขยันแต่ว่าบุญมันไม่มีเนี่ยขยันจนเหงื่อตกอยู่ก็ไม่รวยสักทีมันไม่มีบุญเครื่องหนุน บางคนมีบุญบุญเป็นเครื่องหนุนนะ จะมีคนแสวงหาโภคทรัพย์ไว้รอเลยมีมรดกไว้รอเลยพอมาเกิดปุ๊บเนี่ยเกิดกับลูกเศรษฐเป็นลูกเศรษฐี มรดกเต็มเลยก็ตั้งแต่อยู่ในท้องแล้ว คลอดออกมากระท่ามกลางทรัพย์สมบัติเพราะว่าเป็นคนมีบุญ มันเป็นอย่างนั้นนะมันต่างกันนะแต่คนไม่มีบุญนู่นไปเกิดตระกูลขอทาน ไปเกิด นะตระกูลนู่นไปเกิดในท่ามกลาง ทะเลทรายที่แห้งแล้งกันดาร เกิดนู่น ตรงประเทศคนดำๆตัวดำๆผอมๆหาอาหารการกินยาก ไปเกิดในนั้น นี่คนไม่มีบุญนะ ไม่มีกุศลมันจะไปเกิดอย่างนั้นมันส่งผลไปกรรมมันส่งผลไป เพราะนั้นเราเป็นชาวพุทธ ชื่อว่าได้สิ่งที่ได้โดยยากนะถ้าเกิดเป็นชาวพุทธเนี่ยพบพุทธศาสนาได้โดยยาก นั่น เพราะฉะนั้น อัคเคพุทเทปสันนานังอัคเคธัมเมปสันนานังอัคเคสังเคปสันนานัง พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ถือว่าเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐเป็นอัคคะเป็นผู้เยี่ยมยอดเราเข้าถึงสิ่งนี้ชื่อว่าเข้าถึงสิ่งที่สิ่งที่ประเสริฐสูงสุด นะต่อไปนี้เราตั้งไว้ในจิตเลย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นเป็นสรณะที่พึ่งไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง พุทธเจ้ายืนยันเลยนะ ผู้เปล่งวาจาถึงสรณคมทุกวันอยู่เนืองนิด จะไม่ไปทุกขติเลย จะไปสู่สุคติโลกสวรรค์นะ พุทธเจ้ายืนยันเรื่องขนาดนั้นนะ เห็นไหม มีพระเถระรูปหนึ่งนี่เพิ่นก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์อายุเจ็ดปี นะเกิดในตระกูล เศรษฐีด้วย นะอายุเจ็ดปี เพิ่นเกิดในยุคพระพุทธเจ้าวิปัสสีเหมือนกัน ฟังเทศพระวิปัสสีเทศให้ฟัง พระวิปัสสีเทศว่า บุญกุศลแต่ละระดับมันมีหลายระดับ ให้ทานสัตว์เดรัจฉานใครให้ทานสัตว์เดรัจฉานเลี้ยงดูหมูหมากาไก่ ให้ทานครั้งหนึ่งเนี่ยบุญมันจะได้ร้อยเท่า เราให้ทานหมากี่วันล่ะ เลี้ยงครั้งหนึ่งมันอิ่มครั้งหนึ่งก็ได้บุญร้อยเท่าร้อยเท่าร้อยเท่าตลอด แต่ถ้าบุญทานนั้นน่ะ เอามาให้ทานดูแลอนุเคราะห์มนุษย์บุญจะได้พันเท่า แต่เมื่อทานเมื่อใดเราแสวงหามนุษย์ที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบ นะ ที่มีศีล บุญนั้นได้แสนเท่าอ้าวแสดงว่าให้ทานกับคนทั่วไป มันไม่เท่าทานผู้มีศีลนี่ เพราะคนดีคนมีศีลไม่เป็นภัยต่อโลกเด้คนไม่ไม่ดียังเป็นภัยต่อโลกเด้ บางทีเป็นพิษเป็นภัยต่อพ่อต่อแม่ต่อบิดามารดาการเลี้ยงคนอย่างนี้ ดูแลคนอย่างนี้มันก็ไม่เท่ากับดูแลคนที่ดีคนดีคนมีศีลเพราะนั้นการดูแลคนมีศีลประเสริฐกว่าพระเจ้าเพราะนั้นได้บุญมากกว่า การให้ทานผู้มีศีลได้บุญแสนเท่า แต่ว่าให้ทานผู้มีศีลนับร้อยครั้งยังไม่เท่ากับทานกับ บุคคลมีศีลฝึกจิตด้วยบางทีมีศีลอยู่แต่จิตมันยังไม่นี่อยู่ยังคิดไม่ดีได้อยู่ไม่กระทำ ไม่กระทำด้วยกายวาจาใจก็ตามแต่ว่าในความคิดมันคิดไม่ดีได้อยู่ ก็เลยมาอบรมจิตทำจิตให้เป็นสมาธิสงบ ทานให้บุคคลที่ฝึกจิตทำสมาธิได้สงบได้ ได้บุญมากยิ่งกว่านั้นอีก ได้บุญถึงแสนโกฏเท่า เนี่ยพระเจ้าก็เทศให้ฟังเทศให้ฟัง จนกระทั่งบุญเหนือกว่านั้นก็ทานพระโสดาบันทานพระสกทาคามีทานพระอนาคามีทานพระอรหันต์ จนกระทั่งทานพระพุทธเจ้า จนกระทั่งสร้างวิหารทาน พระเจ้าว่าสิ้นสุดแค่นี้ในเรื่องของการให้ทาน แต่บุญที่ยิ่งกว่านี้อีกก็มี โดยไม่ต้องใช้ทรัพย์เลย คือการที่บุคคลเข้าถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง เนี่ยเพิ่นเองในยุคนั้นเพิ่นก็นั่งฟัง โอ้บุญที่ยิ่งใหญ่ คือการเข้าถึงผู้ประเสริฐ การมีผู้ประเสริฐเป็นสรณะที่พึ่งการเคารพบูชาในสิ่งที่ควรบูชา บูชาบุคคลที่มีกิเลสบูชาสัตว์ที่มีกิเลสแม้จะเป็นเทวดาก็ตามยังมีกิเลสแม้จะอยู่ในพรหมโลกก็ยังมีกิเลส ใช่ไหม นั่น เพราะนั้นการบูชาผู้สิ้นกิเลสมันจึงสูงสุดนะ เพิ่นก็ฟังต่อไปอีกเอาบุญที่ยิ่งใหญ่กว่านี้คือการมีศีลบาศีลคือการละเวร การละเวรเพิ่นก็บอกว่าเออข้าพเจ้าคงจะมีศีลได้ลำบากมาก เนี่ยสูงกว่าศีลก็คือทำสมาธิสมาธิก็คงทำยากเพราะข้าพเจ้าต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ที่ตาบอด บางคราวต้องทำการฆ่าสัตว์มาเลี้ยงไม่ไม่มีอาหารที่สมบูรณ์บริบูรณ์เพราะเราไม่ได้เกิดในตระกูลคนรวย เพราะนั้นการที่มีศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์ก็ทำยาก การสมาธิก็ยิ่งยากอีกจะไปนั่งสมาธิหลับตาให้พ่อแม่ตาบอดต้องดูแลเลี้ยงชีวิต เลยทำไม่ได้ อ่ะ เราจะเอาบุญเข้าถึงสรณคมนี่แหละ เราจะเอาพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะตลอดชีวิตแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทานก็นานๆจะทำสักครั้งหนึ่ง นะโอกาสรักษาศีลก็ยาก เลยเป็นผู้เข้าถึงสรณคมเพิ่นว่า สิ่งที่ง่ายที่สุดคือเข้าถึงสรณคม ทั้งชีวิตเลี้ยงดูพ่อแม่ตาบอดดูแลพ่อแม่ตาบอดเป็นผู้เข้าถึงสรณคมพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ เพิ่นว่าด้วยบุญตัวนั้นน่ะ ส่งผลให้เพิ่นน่ะเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารไม่ตกนรกเลย เห็นไหม นั่นเพราะฉะนั้น สรณคมเป็นของสูงสุด เพราะว่าทำไมอาจารย์จึงพยายามเน้นสรณคมเพราะยุคนี้ชาวพุทธมันหันไปนับถืออะไรไม่รู้หลายอย่าง มันออกไปเพื่อจะดึงให้พวกเราเนี่ยเข้าถึงสิ่งที่ประเสริฐ เราจะเข้าไม่เข้าก็ได้เราจะมาบอกอย่างเงี้ยเราจะเข้าไม่เข้าก็ได้แต่ว่าวัฏสงสารของเราเนี่ยมันจะมันจะหมุนลงต่ำมันไม่สูง มันไม่ไปสู่ทางสิ้นทุกข์ด้วย เข้าใจไหมมันไม่ประเสริฐด้วย เพราะนั้นเรา ทำอย่างนี้ เราเองได้ประโยชน์อาจารย์ไม่ได้ประโยชน์ด้วยนะ อาจารย์อยากได้ประโยชน์ด้วยอาจารย์ไม่ได้ประโยชน์ของอาจารย์อาจารย์ก็ต้องเข้าถึงสรณคมด้วยอาจารย์เองเพราะของพวกนี้มันของใครของมันนะ อ่าอยู่ที่คนตนเป็นที่พึ่งแห่งตนตนประพฤติเองตนจับไฟตนก็ร้อนเองใช่ไหมล่ะตนกินข้าวตนก็อิ่มเอง ตนประพฤติดีเองตนก็ได้รับผลดีเองประพฤติไม่ดีก็ตนได้รับเอง นะด้วยความไม่ดีของตน เห็นไหม